ทุกคนวันนี้พันจะพาทุกคนมาซื้อของเข้าห้องเป็นเพื่อนพันกัน เฮ้ยทุกคนพันเจอนี่เลยทิชชู่เปียกแบบห่อมินิพันจะจัดน้องมาสัก2แพ็คนะทุกคนเอามาใส่รถเข็นเลยแล้วก็ไปช็อปกันต่อขอตัวไปช็อปก่อนนะทิชชู่เปียกตัวนี้เลยที่พันไปช็อปมา น้องเป็นของ Sweet Baby Wipe GoGreen พันเลือกซื้อน้องตัวนี้มาเพราะว่าเขาย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติแถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้อีกเขายังปราศจากน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนและคลอรีนอีกด้วยใช้เช็ดได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะทุกคนเนื้อผ้าตัวนี้ยังหนานุ่มไม่ระคายเคืองผิวแถมเช็ดสะอาดหมดจดด้วยพันพกน้องตัวนี้กับพันไปทุกที่ไม่ว่ากระเป๋าพันจะเล็กขนาดไหนก็ยังใส่น้องได้เลยอย่าลืมไปตามกันนะทุกคนดูสิกระเป๋ายังโล่งอยู่เลยขนาดใส่น้องลงไปแล้วตั้งแต่มีน้องตัวนี้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมาก